คนที่ล้มเหลวที่สุด คือคนที่ไม่เคยเริ่มเลย สวัสดีครับ ผม Hey Lao จากช่อง Hey Lao Life Stories and Songs ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แรงบันดาลใจยามเย็น ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราได้ทบทวนใจ เติมพลังให้ตัวเอง แม้โลกจะยังไม่เปลี่ยน แต่ใจเราอะเปลี่ยนได้ วันนี้เฮียอยากพูดถึงประโยคหนึ่งที่ฟังแล้วจี้ใจหลายคน คนที่ล้มเหลวที่สุด คือคนที่ไม่เคยเริ่มเลย หลายคนกลัวเริ่ม กลัวผิดพลาด กลัวคำวิจารณ์ กลัวว่าเริ่มไปแล้วจะไม่ดีพอ บางคนมีไอเดียดี มีฝันใหญ่ มีโอกาสอยู่ตรงหน้า แต่ไม่กล้าก้าว ไม่กล้าลอง ไม่กล้าลงมือ เพราะกลัวล้มเหลว แต่เฮียอยากบอกว่า ล้มเหลวจากการลงมือ ยังดีกว่าล้มเหลวเพราะไม่ทำอะไรเลย ตอนเฮียเริ่มทำ YouTube ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีคนช่วย ไม่มีเครื่องมือ แต่เฮียมีหัวใจที่อยากลอง ผลลัพธ์เหรอ ไม่ดีหรอกครับ คลิปแรก ๆ พูดติด พูดขัด ภาพไม่สวย เสียงไม่ชัด แต่เฮียดีใจมาก เพราะอย่างน้อยเฮียได้เริ่ม ความล้มเหลว ไม่ได้น่ากลัวเท่ากับการที่อยู่ที่เดิมไปทั้งชีวิต คนที่กลัวพลาดจนไม่ยอมขยับ คนที่รอให้แน่ใจ 100%จนไม่ได้ทำ คนที่คิดเยอะจนเหนื่อย แต่ไม่ลงมือเลย สุดท้ายกลายเป็นคนที่ล้มเหลวโดยไม่รู้ตัว เพราะไม่เคยออกเดิน อย่ากลัวล้มเลยครับ คนล้มยังมีสิทธิ์ลุก แต่คนที่ไม่ยอมขยับ ไม่มีทางไปถึงจุดไหนเลย การลงมือแม้จะผิด ยังดีกว่าอยู่นิ่ง ๆ อย่างถูกต้องตลอดชีวิต เพราะสุดท้าย โลกไม่ได้จำคนที่ไม่เคยพลาด แต่โลกจะจำคนที่กล้าเริ่ม แม้นยังไม่พร้อม เฮียอยากให้คุณกล้าขยับ กล้าเริ่มเล็กๆ แม้นจะกลัว แม้นจะสั่น แม้นจะยังไม่มั่นใจ เพราะแค่คุณเริ่ม คุณก็นำหน้าคนที่ยืนอยู่ที่เดิมแล้วหลายก้าว คนเก่งที่สุดในโลกก็เคยกลัวมาก่อน คนสำเร็จทุกคนก็เคยล้มเหลวทั้งนั้น แต่พวกเขาเริ่มก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ กับแรงบันดาลใจตอนใหม่ จาก Hey Lao คนธรรมดาที่แค่กล้าก้าว แล้วโลกก็เปลี่ยนตาม สู้เด้อครับ